สำหรับพรรคก้าวไกลไม่ว่าอะไรที่เคยเป็นปัญหา แล้วก็ไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นอาจจะมีส่วนจากพรรคเพื่อไทย หรืออาจจะมีส่วนจากผมเนี่ยเรายินดีไปขอโทษขอขมา เรียนว่าอย่างนี้นะครับว่า ขณะนี้เนี่ย เราได้เรียนย้ำไปหลายครั้งกับทุกฝ่ายแล้วว่าปัญหาประเทศชาติสามเรื่อง คือวิกฤตรัฐธรรมนูญ วิกฤตเศรษฐกิจของประเทศ ปัญหาปากท้องประชาชน และก็วิกฤต การ แต่งแบ่งแยก สีแบ่งแยกพวกแบ่งแยกฝ่ายนะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ คราวนี้เราจะสามารถใช้เวทีวันนี้ใช้ใช้เวลาขณะนี้เนี่ยช่วยกันคลี่คลายปัญหาวิกฤตของประเทศให้ได้ เพราะฉะนั้นการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้เนี่ย ผมเสนอว่าให้เป็นการจัดตั้งรัฐบาลพิเศษ เพื่อจะแก้ไขปัญหาของประเทศ ไม่ใช่การเปลี่ยนขั้วแต่ว่าเป็นการสลายขั้วทั้งหมด อยากให้ทุกคนร่วมกันเพื่อจะหาทางออกว่านี่เป็นโอกาส ในการที่ทำให้ความขัดแย้งต่างๆที่มีอยู่ของประเทศเนี่ยยี่สิบกว่าปีเนี่ยมันสลายลงไป แล้วก็เป็นโอกาสที่เราจะแก้ไขวิกฤตรัฐธรรมนูญซึ่งมันเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้ประเทศมันขยับหลายๆอย่างไม่ได้ แล้วก็จะได้แก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนด้วย การที่จะสำเร็จอย่างนี้ได้เนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือเราควรจะต้องดึงทุกพรรคทุกฝ่ายมา วันนี้พรรคเพื่อไทยได้รับโอกาสในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล เราก็หวังว่าเราเสนอตัว นายกรัฐมนตรีคือคุณเศรษฐาทวีสินและพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งครั้งนี้ เราหวังว่าเราจะเป็นแกนกลางในการที่จะช่วยดึงให้ทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าภาพร่วมกันในการที่จะสร้างประเทศไทยให้ลดความขัดแย้งลงและเร่งแก้ไขปัญหาที่ติดขัดทั้งหมดได้มากขึ้น แถลงการพรรคเพื่อไทยได้ชี้แจงชัดเจนนะครับว่าวันนี้เราต้องการทุกพรรคทุกฝ่ายไม่ว่าไม่ว่าฝ่ายไหนกลุ่มไหนหรือ สมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นรายบุคคล มาร่วมกันนะครับถ้าให้การสนับสนุนและเห็นชอบให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำให้พรรคเพื่อไทย ส่งคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีได้เนี่ย เราจะเร่งแก้ไขปัญหาของประเทศชาติหลายเรื่อง เรื่องแรกที่เราพูดไปแล้วเป็นวาระสำคัญก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยมติ มติครม.ที่จะ ให้เกิดกระบวนการสสรในการที่จะร่างรัฐธรรมนูญต่อ เรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเราบอกว่าจะเอานโยบายพรรคเพื่อไทยเป็นแกนกลางในการจัดตั้งรัฐบาลดึงนโยบายที่ดีของทุกพรรคมาดำเนินการ หลายๆเรื่องที่เคยอยู่กับการจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลเป็นเรื่องที่อยู่ในนโยบายพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วหรือบางเรื่องเป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลได้นำเสนอและเป็นสิ่งที่ดีรวมทั้งทุกพรรคที่อยากเข้ามาร่วมกันและเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยเราก็จะนำมาสนับสนุน เรายืนยันว่าเราจะสร้างมิติทางการเมืองใหม่ เป็นมิติทางการเมืองที่ ไม่จำเป็นต้องฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยต้องแย้งกันทุกเรื่อง เราเห็นว่าอะไรดี ที่ฝ่ายค้านนำเสนอเราก็นำมาปฏิบัติเราเห็นว่าพรรคไหนมีข้อเสนอดีเราก็นำมาปฏิบัติ อะไรที่เราทำและผิดทำนองคลองธรรมหรือเป็นเรื่องไม่ดีฝ่ายค้านตรวจสอบได้อย่างเข้มข้นเราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ เมื่อเป็นอย่างนี้จุดยืนอย่างนี้เนี่ยเราจึงจะเข้าหาทุกพรรคทุกฝ่าย วันนี้เราจะมีการแถลงนะครับหกพรรคประมาณหกพรรคด้วยกัน นะครับก็เมื่อเมื่อคืนได้คุยกับคุณสุวัฒน์ ก็วันนี้จะมีพรรคชาติพัฒนากล้าด้วยนะครับ ส่วนอีกพรรคหนึ่งเนี่ย เมื่อคืนที่คุยกันคือพรรค เพื่อไทยรวมพลังก็บอกว่าฉุกละหุกนิดนึงท่านอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าการแถลงวันนี้ยังไม่ใช่ที่สิ้นสุดนะครับเราก็จะมีแถลงต่อไปพรุ่งนี้ก็จะมีแถลงต่อไปนะครับ สำหรับสำหรับพรรคก้าวไกลนะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยเราเราได้ติดต่อประสานงานแล้วก็อยากจะไปใช้เวทีนี้ในการพูดคุยกันว่า วาระสำคัญของประเทศเป็นอย่างนี้แล้วก็ถ้าจะสามารถทำให้ความต้องการประชาชน บรรลุความสำเร็จได้เนี่ยเราอยากจะให้เขาร่วมในการที่จะแสดงเจตจำนงในการโหวตครั้งนี้ด้วย ไม่ว่าอะไรที่เคยเกิด ไม่ว่าอะไรที่เคยเป็นปัญหา แล้วก็ไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นอาจจะมีส่วนจากพรรคเพื่อไทยหรืออาจจะมีส่วนจากผมเนี่ยเรายินดีไปขอโทษขอขมา แล้วก็เรายินดีที่จะไปแสดงความ ต้องการแล้วก็ความคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับการหาทางออกจากวิกฤตประเทศครั้งนี้ จะให้เราไปที่พรรคก้าวไกลเราก็ยินดีวันนี้เรายินดีไปที่ทุกพรรค ถ้าคิดว่านี่คือทางออกที่จะแก้ปัญหาประเทศได้เพราะนั้นพรรค ก้าวไกลที่เราจะไปพบเนี่ยกำลังนัดเวลากันอยู่เอาว่าจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ตามเนี่ยก็เป็นเวทีหนึ่งที่เราจะไปแสดงเจตจำนงที่เป็นจริง วันนี้เราคิดเรื่องใหญ่ของประเทศเป็นหลักเราไม่ได้คิดเรื่อง เล็กๆน้อยๆวันนี้เนี่ยเราติดต่อทุกพรรคนะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีในจุดเริ่มต้นแต่ว่ามันคงมีปัญหารายละเอียดซึ่งต้องทำความเข้าใจกันปัญหาความมั่นใจว่า อันนี้จะเป็นเรื่องที่เราจริงใจในการที่จะทำหรือเปล่าและผมคิดว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยยินดีที่จะยืนยันความเจตจำนง ตัวเลขทางคณิตศาสตร์เห็นชัดเจนอยู่แล้วครับ ถ้าเราวันนี้ตั้งไม่ได้เรามีทางเลือกไม่กี่ทางแล้วหลายทางเลือกถ้าจะให้รัฐบาลตั้งได้โดยยึดวาระประเทศเป็นที่ตั้งเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องเป็นไปในทางใดทางหนึ่งซึ่งมีต้นทุนที่ต้องจ่ายทั้งนั้นนะครับมีเรื่องที่ประชาชนอาจจะมีความไม่สบายใจ พรรคเพื่อไทยวันนี้เรายอมทุกอย่างที่จะทำหวังว่าถ้าให้โอกาสเราแล้วเราจะพิสูจน์ด้วยการทำงานของเรา นายกรัฐมนตรีของเรา ประสบการณ์ของพรรคเราและบุคลากรของพรรคเพื่อไทยเราเชื่อว่าเราจะสามารถฝ่าวิกฤตเอาทุกๆอย่างมาทำงานให้ได้ไม่ว่าจะเป็นนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทไม่ว่าจะเป็นนโยบายค่าแรงงานหกร้อยบาทไม่ว่าจะเป็นนโยบายเลิกการเกณฑ์ทหารไม่ว่าจะเป็นนโยบายอะไรต่างๆที่จะปรับโครงสร้างต่างๆให้เกิดประโยชน์ นะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าปากท้องเรายินดีร่วมกับทุกพรรคไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายอิสระอะไรก็ตามเพื่อจะทำงานอันนี้ให้ได้นะครับอันนี้เป็นเป็นเจตนารมณ์ของเราเรามีเรื่องเดียว เรื่องหนึ่งสองกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันหลักอันนี้เราไม่แตะต้องเพราะเราคิดว่าอันนั้นเป็นจุดศูนย์รวมของประเทศเราจะไม่แตะต้องเรื่องนี้ถ้าเสนอเรื่องนี้มาเราก็คงเข้าร่วมไม่ได้นั่นคือจุดยืนของพรรคเพื่อไทยผมพูดชัดเจนแล้วครับว่าวันนี้เราพูดคุยกับทุกอย่างเราสลายขั้วเราไม่มีขั้วเราไม่มีลุงนะครับวันนี้ก็คืออะไรก็ได้ที่ร่วมมือกันทางที่ดีที่สุดคือให้มันตอบสนองการสามารถจัดตั้งรัฐบาลเป็นการแก้ปัญหาประเทศได้แล้วก็พยายามทำให้เจตนารมณ์ของและความต้องการประชาชนสำลิดผลมากที่สุด